มาเลยจ้ะเป่าเย้ง
สับ
มามาเรื่อยๆเลยจ้ะ สิบ่เก่งไปนั่นดอกตี้ ลูกเดียวได้เลย
โอ้
โอ้
อย่าว่า อย่าว่า
เปลี่ยนสีชนะเลยนะคะ
อย่าว่า
เอา
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมบ่เปลี่ยนโบเบะ
อืม
โอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่
ไม่ธรรมดา
สีมาอุ้ย
สีหน้านวล
ส่วนข่อยไว้แน่บ่มาแท้
มันไปซองละเด้เพชรเอ้ย
อะ อะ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  อะเอาเอิ้นข่อยมาแม่เอาตัวนี้มากันนะ
อืม อืม ว้าว
มามา
อย่าว่าหน่วยนี่เด้อ
อย่าว่า
มาลึกกึกแล้วมาลึกกึกกึกแล้วมาลึกกึกกัก
โอ้ยังไม่ใช่ค่ะ
ได้ก็ได้น้ำบานเพิ่นอยู่ดอกแต่คือบ่หมานแท้
อืม
บาดโยนจังไดบ่ให้ติดค่ะ เอาไก่ไก่บ่กันน่ะ
กาวมันบ่ดีบ่วะ
เออลำบ่ดีก็โทษปีโทษกอง
มันเป็นสะได
เล่งตัวหน้าแล้วเด้อตัวหลังบ่เป็นเก้าฮบ ไปฮอดตีนกรรมการแล้วบัด โอ้
ยากแล้วนะคะ โอ้ ได้
เปลี่ยนเป็น
อันนี้มันคืออะไรคะเนี่ย
เปลี่ยนเป็น
ไม่เข้าใจเลยค่ะ ฮัลโหลปิ้ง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 แดงมา
โอ้ เสี้ยนอีหลีว่ะยายนี่
ไม่ไหว
เซียนแต่ดวงไม่มี
ดวงบ่มีมีแต่ขี้กากกับขี้เกียจ เอื้อนหาอาจารย์รถเด้อ
เออ
แม่
อาจารย์ ท่านไปตัดอ้อยหรือยัง
อย่าว่าเด้อ อันส่วนมากแล้วนี่ มันจะเป็นลูกกับลูกฟุกแม่ค่ะ
ติดเอาติดเอาไหม
ของข้าเจ้าเก่าบ่ดีมาลูกมาสีมา
อย่าว่า
ยังไม่ใช่ค่ะ
ดวงเลย
เดี๋ยวลูกเดียวจอดจะทำให้ดูนะจ๊ะ
เอาเอาเอาแต่ว่าส่วนมากข่อยก็ยันมันว้าวจอดอีหลี
จอดที่เท้ากรรมการ อืมก็เป็นยังสั่น
ไม่ใช่แปรเล่นผู้เดียว ยายแปร
ไอเลนน้ำเนี่ย
เสื้อดำคือตัวประกอบเหรอคะ
ค่ะ ตัว ตัวถ่วงเวลาของค่อย มาลูกมาสวดมาไม่มาหลังปีใหม่
อย่าว่าอย่าอย่าว่า
ว้ายายแปรชนะค่ะยิปปีฮิฮ่
ตุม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 ยิปปี้ยิปปี้
ปล่อยคือว่าท่านได้ติดอ้าว
า
โอ้ติดแล้วค่ะเอาแห้งซะ
นี่แล้วก็ว่ามีความหมายค่ะ
มันอยู่ตรงนี้ค่ะมันอยู่ตรงนี้มานี่มานี่
ขันมาหอดมองนี่ค่อยเศร้าเลย
มันอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรยายแปรได้สองครั้งจ้ะมา
ไปมามามา
เดาเดาตะตะ
ตาตา
มามา
เตา
ตา
มาเพชรนี่เอาลวด
ตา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 
ตะเดาตะตะเตา
หมุนจะได้ก็เอาลวด
มา ห้าร้อยมา
มาบ่
พันมา
มาบ่
ห้าร้อย
มาแม่
พัน
มาบ่
ปีใหม่แล้วนะ
เออ
มานไหม
บ่ โอ้ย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 เจ้า
ไม่เป็นไรยายแปรเหลืออีกครั้งหนึ่งจ้ะมาเอาไปก่อนจ้ะยี่สิบบาทนะ
เอาบ่เอาตี
เอาไปก่อน
เอาโลด
แย่นะ แย่แล้ว
ซื้อน้ำแข็งได้อยู่
มองหันมันอันดีมันติดจอดนี่ยังไล่ไปพุ่นอยู่
มา เดี๋ยวจะทำให้ดูมันคือบ่ขักใจวะมันคือบ่ติด
เนาะ เรายังบ่คักใจอีก
มันคือบ่ติดสันเด
โอ้ยมันบ่แมน
มาห้าร้อยมาพันมาพันพัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เขามาหมุนเขามาเป็นตัวประกอบแล้วก็หมุน มี <laughs> มายายแปรครั้งสุดท้ายแบงค์พันยังอยู่จ้ามา
เตือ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 หมุนให้มันหมาแน่ มันมันอยู่ที่อันนี้เด้มันบ่อยู่ที่อันนั้น
วาสนาข่อยเถอะเนาะ แต่ว่าคันเป็นแบบนี้นี่ข่อยว่าข่อยมีดวงทางอื่นเด้
ทั้ง
อืมเฮ้ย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 
นั่นหาสิบบาท
ก็ไม่เป็นไรนะหมุนครั้งเดียวโยนไม่ติดก็ช่างก็หมุนครั้งเดียวก็ได้ห้าร้อยอยู่ <laughs>